เครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศไทย ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของความเร็วและอำนาจ แต่ยังเป็นการผสมผสานระหว่างยุทธศาสตร์ การรบสมัยใหม่ และความประณีตทางเทคนิค เครื่องบินเหล่านี้แม้ในความมืดยามราตรีก็ยังมีดวงตาที่เฉียบคม คอยจับการเคลื่อนไหวของศัตรูล่วงหน้า และสร้างสมดุล ในสนามอากาศเสมือนกฎหมายเงียบที่ปกครองฟากฟ้าแต่ละลำ ไม่เพียงเป็นตัวแทนของภารกิจเดียวเท่านั้น หากยังเป็นหนังสือรับรองแห่งการฝึกฝนที่ทอดยาวหลายทศวรรษความลึกซึ้งของวิศวกรรม และความกล้าหาญอันยั่งยืนของนักบิน ผู้ที่เงียบๆควบคุมคันบังคับเหนือเมฆ เพื่อคุ้มครองมวลมนุษยชาติเสียงคำรามของเครื่องยนต์ และความประณีตที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างปีกชี้นำทิศทางของสมรภูมิ ในสถานการณ์ที่อันตรายเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเครื่องบินเหล่านี้ ไม่เพียงเป็นแนวรับแรก แต่ยังเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของปฏิบัติการด้วยการเก็บข้อมูลอย่างละเอียดไม่ว่าจะเหนือแนวชายฝั่งหรือเทือกเขานักบินและเครื่องจักรของ F-16 ทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน ทำให้ผู้ชมรับรู้ได้ว่าพื้นที่เหล่านี้มิได้มีเพียงบนแผนที่เท่านั้น แต่รวมตัวกันเป็นตาข่ายป้องกันที่มีชีวิตอยู่จริง